เคยมีคนบอกผมว่า ถ้าง่วงก็ไปดื่มกาแฟสิ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับคุณน้า ใช่ว่าทุกคนเขาจะชอบกาแฟกันนะฮะ วันนี้ผมมีวิธีหลีกเลี่ยงคาเฟอีน ไม่ต้องพึ่งมันเลย วิธีสุดท้ายเนี่ยน่าสนใจมาก ก่อนอื่นนะครับผมอยากให้รู้จักคำว่าอะดีโนซีนกับคาเฟอีนก่อนครับ อะดีโนซีนคือสารที่ร่างกายเราสร้างขึ้นมาตอนที่เราอ้างว่าเหนื่อยทำงานตั้งแต่เช้าเย็นๆไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนอะไรเลย นี่แหละครับ ถ้าอะดีโนซีนมีปริมาณที่สูง มันก็จะทำให้เราง่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเรียกเจ้าอะดีโนซีนว่าความง่วงแล้วกันนะครับ ต่อมาคาเฟอีน คาเฟอีนนี่จะพบในพวกชาหรือกาแฟนะครับ เขาบอกว่าในชาเนี่ยมันจะมีน้อยกว่ากาแฟ ถ้าเราได้รับคาเฟอีนในปริมาณที่มากเนี่ย มันจะทำให้เราดีดตื่นตัวกระฉับกระเฉง หัวใจเต้นเร็ว ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยทีเนี้ย ตำรวจจับไปตรวจฉี่เลย และทำไมหนูดื่มแล้วมันแบบว่าไม่เป็นอย่างที่ว่าเลยไม่กระฉับกระเฉง ดื่มเท่าไหร่ก็ง่วง ก็เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยกำจัดคาเฟอีนได้เร็ว ดื่มเข้าไปเท่าไหร่มันก็กำจัดกำจัดกำจัดออก หรือเป็นเพราะว่าปริมาณความง่วงเนี่ยมันมีเยอะกว่าที่เรากินกาแฟเข้าไปเนี่ย คาเฟอีนมันไม่พอ เราง่วงเยอะกว่าไง ทำให้เราดื่มเท่าไหร่มันก็ไม่หายง่วงสักที อะ แล้วดื่มยังไงล่ะคะ ถึงมันจะสามารถแบบว่าช่วยเราแบบหายง่วงได้ เราลองดื่มตอนเช้าดูนะครับ ดื่มตอนท้องว่างดู ลองคิดตามนะครับว่าตอนเช้าเนี่ยเราไม่ง่วงแล้ว เราตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่นเลย ดื่มกาแฟเข้าไป เนี่ยพ่อแม่เราอะดื่มกาแฟเข้าไป พอดื่มไปเสร็จ อืม ปริมาณแบบความง่วงมันมีนิดเดียวไง ทีนี้คาเฟอีนก็มีเยอะขึ้นแล้ว ทำให้เราดีด ดีดแล้วตื่นตัวกระฉับกระเฉงตลอดเวลา ตำรวจไม่จับให้มันรู้ไป ดีดขนาดนี้ ห้า วิธีนะครับ หลีกเลี่ยงคาเฟอีน ถ้าเรา ถ้าเราไม่อยากกินคาเฟอีนเลยนะ หนึ่งนะ เดินบ้าง เดินสัก ยี่สิบ นาที สิบ นาทีก็ได้ ลุกออกจากที่ทำงานนะครับ มันจะทำให้เราตื่นตัวทางด้านร่างกายด้วย สมองเราก็จะได้พักผ่อนจากงานด้วยแหละ สอง นะครับ หาอะไรกินนะครับ กินจุกกินจิกได้หมดเลยพวกเนี้ย กินน่ะไม่มีวันหลับแน่นอน สาม นะครับ ใช้หัวคิดให้มากๆ คิดซิการบ้านมีอะไรวะ เมื่อ วิชาเมื่อกี้ อ่า เห็นไหม ได้คิดละ มันก็จะตื่นตัวทางสมองไงทีเนี้ย ต่อมานะครับ พักสายตาสัก ยี่สิบ วิ แต่อย่าพักนานนะ ไม่งั้นตื่นคาบต่อไปเลยนะ เนี่ยจะเที่ยงแล้วอะ วิธีสุดท้ายนะครับ ดูซีรีส์จนจบตอน บอกไม่ได้นอนเพราะว่าทำงาน อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ วิธีสุดท้ายก็คือไปพักผ่อนนะครับ พักผ่อนคือดีที่สุดครับ เราจะทำให้ความง่วงมันหายไปโดยการพักผ่อนนั่นเอง ขอบคุณครับ